สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมมา
สวัสดีอาจารย์กิติภูมิครับ
อ่าสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผมมาเจอเจอ
ก็ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่รายการรับโชคกับตะวันนะครับ ผมทางตักศิลา Channel นะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก พฤศจิกาครับ ก็ยังมีแนวทางตัวเลขดีๆดาวเด่นประจำวันให้กับสมาชิกอีกเช่นเคยครับอาจารย์
อ่าครับผม อ่าครับครับอ่าใช่ครับวันนี้ก็อาจารย์อาจารย์ตะวันก็มาให้โชคอ่ามีเปลี่ยนเป็นสี่ตัวมาลองดูบ้างสี่ดวงดาวอ่าลองลองลองเปลี่ยน
ครับ
moment ใหม่ อ่าเปลี่ยนลุค
ชิคคัดคัดคัดมาสุดๆนะครับ
อ่าคัดมาแบบเนื้อเนื้อเนื้อเน้นเน้น
ครับผม นั่นๆครับ
อ่านะครับมีอะไรบ้างครับอาจารย์อาจารย์
นี่ครับอ่ามาเริ่มตั้งแต่ดาวจันทร์สองนะครับ
อ่าครับ
อยู่ราศีมีนนะครับ เป็นสมโนแห่งฤกษ์และเป็นเทวีโชคนะครับ เกาะอยู่ในลูกที่เก้ามีดาวพฤหัสห้านะครับ เป็นเจ้านวาง และเป็นวรคตนวางด้วยนะครับผม
อ่า
ตัวต่อไปนะครับ ดาวอังคารสามครับ อยู่ในราศีมีนครับผม ก็เป็นสมโนฤกษ์นะครับ เป็นจุลจักรเกาะอยู่ในลูกที่แปดนะครับ มีดาวราหูแปดเป็นเจ้านวางเหมือนกันนะครับตัวต่อไปนะครับ
อืม
ดาวพฤหัสห้านะครับนะครับ
ครับ
ดาวเสาร์เจ็ดนะครับ ดาวพฤหัสห้านะครับ อยู่ในราศีมังกรเป็นจโรฤกษ์นะครับ อนุเกษตรสลับเดือนอยู่ในลูกที่หนึ่งนะครับ มีดาวเสาร์เจ็ดและเป็นวรคตนวางนะครับ ต่อไปดาวเสาร์เจ็ดนั่นเองนะครับ อยู่ในราศีธนูนะครับ เป็นจโรแห่งฤกษ์นะครับ อนุเกษตรสลับเรือน มีดาว เกตเก้าและมีดาวพฤหัสห้านะครับ เป็นเจ้านวางและเป็นวรโคตนวางนะครับ ซึ่งตัวเด่นๆนะครับ ที่ผมก็จับมาให้ท่านอาจารย์ตอนนี้
อ่านะครับก็คือถ้าเปรียบเทียบผมขอเสริมตรงนี้นึงเอาเป็นใช้ใช้ใน ใช้ในเบอร์โทรศัพท์อย่างที่ที่อาจารย์อาจารย์อาจารย์โต้ตะวันคือสองสามเนี่ยเป็นคนคู่ชู้
โอ้ครับ คู่ชู
คู่ชู้หรือคู่ คู่เสน่ห์ อันนี้ห้าสามคู่อะไรคู่สมพล
คู่สมพล
เอาไปทำอะไรทำคนที่ที่ไม่กล้าคิดไม่กล้าทำ ไม่กล้าที่จะแบบตัดสินใจอะไรตรงนี้ต้องมีห้าสามเข้ามาเสริมใช่คราวนี้
ครับผม
ห้าเจ็ดเป็นเป็นเขาเรียกอะไร
คู่อะไรคู่ล็อกเรียน
คู่พระ คู่โจรหรือคู่ก๊อปปี้อ่าอ่าก็ได้นะครับ
ว่าคือ ก๊อปปี้ คู่พระคู่โจรนะครับของชาติใช่คู่พระคู่โจร
อ่าตรงนี้ อ่าอันนี้ใช้ใช้ใช้กับเกี่ยวพวกอะไรพวกงานก๊อปปี้งานรีไซเคิล
ครับผม
อ่านะครับตรงนี้อันนี้แต่อันนี้คู่นี้คู่เสียนิดนึงอ่าเจ็ดกับสองก็คือคู่พัดพรากคู่สูญเสียอ่าตรงนี้นะครับผมตรงนี้จับออกมาเป็นเป็นสี่ดวงดาว
จานเจ็ดสาม
เจ็ดสามอันนี้ก็เสียเจ็ดสามนี่เป็นคู่เนี่ยคู่วิบากกรรม วิบากกรรมก็คือใครมีในเบอร์โทรหรือทะเบียนวงทะเบียนบ้านก็จะเป็นเป็นการเรียกอะไรเป็นการเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยลงทุนลงทุนอะไรก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จห้าสอง
สองห้า
สองห้าหรือห้าสองเขาเรียกคู่ธาตุ
คู่ธาตุ
คู่ธาตุดิน
คู่ธาตุดิน
อ่าคู่ธาตุดินตรงนี้
ครับก็เป็นคู่เขาเรียกว่า
อ่าคู่เสริม
เอ่อคู่คู่เสริม
อ่าคู่เสริมในด้านแบบส่งผลให้
ครับผม เสริม มั่นคงครับมั่นคงสองห้ามั่นคง
อ่ามันคง อ่าอันนี้อันนี้จะไปคู่ธาตุอันนี้ แยกกันมาสองนี่คือดินดินเหลวดินขี้โคลน
อื
ปลูกต้นไม้เสีย
ครับ
น้ำเยอะไปหน่อยนึงอันนี้ดินร่วนซุย
อืม
ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็คือตัวเลขทุกตัวเนี่ยเราคัดสรรออกมาเห็นไหมฮะมีการโคจรของของดวงดาวของตัวเลขนี่
ครับ
มันเหมือนกับเขาเรียกยามอัตการหรือยามนาฬิกาอ่านะครับเดี๋ยวเขาเรียกจับยามสามตาตัวเลขมันจะโผล่มา
นี่ครับ เนี่ยครับเราใช้ของหลักสูตรเจ็ดตัวเก้าฐานมาใช้ผสมผสานกันครับผม
ผสมผสานกันด้วย อ่าผสมผสานกัน
อาจารย์อาจารย์ชอบอ่ะผมให้อาจารย์จับวงกลมตัวหนึ่งตัวเด่นที่อาจารย์สำหรับวันวันวันนั้นเลย
อ่าวันนั้นเลยนะครับแม่ผมชอบตรงนี้ซะด้วยเนี่ยผมเกิดวันพอดีจังหวะเราเป็นหมอดูเราก็ต้องชอบเลขห้าอยู่แล้วอ่า
วันนั้นเลย อ๋อเป็นหมออ่ะ
เน้น อ่าเราเราเน้นตัวนี้อันนี้เน้นเด่นเลยทั้งวันเลย
อ๋อครับผมแล้วส่วนผมนะครับ
อ่าเอาตัวเลย
ผมชอบนี่ครับตัวที่ผมชอบครับ
อ่า อ่าสองตัวนี้
นี่ตัวนี้ครับ ก็เอาไปจับกันไปหรือไปใช้จะวิ่งหรือลูดก็ได้ครับแล้วแต่
อ่านะครับตรงนี้
สมาชิกท่านพิจารณากันนะครับผม
อืมอ่าตรงนี้ก็ท่านใดที่อาจารย์อาจารย์ตะวันก็จะให้ตัวเลขเรียบร้อยแล้วก็ติดตามชมตรงนี้แล้วก็ช่วยกันกดถูกใจช่วยแชร์แล้วก็ช่วยกดติดตามตรงนี้นิดนึง
ครับ ครับผมแล้วก็ทางทางไลน์ของผมก็มีทางไลน์ส่วนตัวนะครับจะเป็นเบอร์ศูนย์หกห้านะครับหกห้าหกเก้าแปดหกห้าแล้วก็จะมี
อ่า
ลิงก์รับโชคกับตะวันด้านล่างนะครับผมก็สามารถแปะก็เบอร์โทรเข้าไปเข้ามาแล้วก็เข้ามาแล้วเราไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นอาจารย์
แล้วก็มีเบอร์โทร อ่านะครับ อ่าถูกต้องใช่ครับ
แล้วก็ในนั้นเข้ามาแล้วนะครับจะมีกลุ่มทั้งอาจารย์เนี่ยอาจารย์กิตติภูมิครับ
อ่ามีตัวผมด้วย
อ่าแล้วก็
มี มีมีอะไรบ้างนะมีอาจารย์แป๊ะ
มีอาจารย์แป๊ะครับ
มีมีมิกอาจารย์มีแอดมินมิกกี้มีอาจารย์แอ้
อ่า อ๋อ ใช่
มีอาจารย์รัตดาอาจารย์หมวย
อาจารย์ยาเจ้าของสถาบันก็วางเลขตัวเลขอยู่ในนั้นด้วย
ด้วยด้วยนะครับอาจารย์ทัศน์อีกมากมาย
ใช่ใช่ครับ
มีอาจารย์บอล
ครับผม ใช่ครับ
อ่าทั้งบอลธรรมดาบอลพลิกทีวีอ่าตรงนี้ด้วย
อ่าใช่ครับผม
อ่านะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม
อ่า ลองมาพิสูจน์กับอาจารย์ตะวันดูว่าเฮ้ยโม้เปล่าวะไอ้เลขเนี่ยมันเข้าจริงเหรอ
รับรองครับในกลุ่มเราเนี่ยเข้าเข้าทุกวัน
น่ะเราต้องต้องมาพิสูจน์ต้องมาพิสูจน์กัน
<laughs> เข้าทุกวันนะครับ หรือบาทเดียวเล่นบาทเดียวก็เสียวได้ <laughs> ครับ
นะครับอย่าลืมนะครับย้ำ
ครับ
สองช่องทางไลน์ส่วนตัวของอาจารย์โตอาจารย์ตะวันนะครับ
ครับผม
อ่ามีไลน์ลิงก์ไลน์กลุ่ม
ครับ
แล้วก็จะมีเบอร์โทรอ่าของสถาบันนะครับผมตรงนี้
ครับผม
อ่าแล้วก็อ่าขอโปรโมทวันที่ยี่สิบเก้า
ครับ ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยสิบสามเราเราก็จะมีการแจกทาน
อ่าข้าวสารอาหารแห้ง
อ่าเป็นมูลที่ให้แจกทานอ่าแรกครับผม
อ่า อ่าแจกข้าวสารอาหารแห้งเวลาสี่สี่โมงเย็นนะครับ
ครับผม
ท่านใดที่อยากจะร่วมบุญร่วมกุศลนะครับอ่ามีมีเบอร์โทรใต้คลิปนี้หรือไม่ก็ติดต่อมาทางโดยตรงกับอาจารย์ได้เลยอาจารย์ตะวันได้เลยนะว่าเอออยากจะร่วมบุญร่วมกุศลครั้งนี้อ่านะครับแล้วก็
ร่วมทำบุญครับผม ได้ครับ ครับผม ต่อยอดบุญกันครับต่อยอดบุญกัน
อ่า หรือทั้งอ่าหรือไม่ก็มาด้วยตัวเองเฮ้ยของของสถาบันเราอยู่ตรงตำแหน่งอะไรครับอยู่ตรงจังหวัด
มาตัวเอง ก็อยู่อ่าอยู่ตรงช้างเอราวัณนะครับแล้วก็มีอ่ายังไงอาจารย์
อยู่กึ่งกลางระหว่างช้างเอราวัณพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแล้วก็อ่าสถานีรถไฟฟ้าช้างเอราวัณอ่า
สถานีรถไฟฟ้าถ้ามาแล้วก็เดินลงลงที่ช้างเอราวัณแล้วก็เดินย้อนขึ้นมาสัก
เดินย้อนมาประมาณร้อยเมตร
ร้อยกว่าเมตรครับ
อ่ามานี้นิดนึงนะครับ
จะเป็นตึกสีส้มๆแล้วจะมีป้ายบอกครับ
อ่ามีป้ายบอกเส้นทางนะครับตรงตรงนี้แล้วก็ทางสถาบันเราก็จะเป็นจุดศูนย์รวมด้านศาสตร์ต่างๆอ่ งานงานเขาเรียกงานพยากรณ์ดีกว่าขอเป็นงานพยากรณ์มีทั้ง
ครับ
โหราศาสตร์ไทยโดยท่านอาจารย์ยาเป็นผู้อำนวยการเป็นผู้สอนเอง
ยันยาเป็นผู้นำการคนสอนเอง
ผมไม่ได้เก็บตัวเก้าฐาน
<laughs> ครับ
อ่านะครับแล้วก็
ก็จะมีอ่าทางไพ่ไพ่ยิปซีอ่า
อ่าไพ่ไพ่จริงของอาจารย์ระดา
แล้ว ใครที่อยากดูเรื่องหุ้นอ่าอันนี้เราก็มีอาจารย์อาจารย์แพะ
อ่า มีอาจารย์แป๊ะ
งานใบสีใช่ไหมอาจารย์
อ่าอ่ามีอาจารย์
แล้วก็
อาจารย์อะไรตาตาเนี่ยผมลืมแล้ว นะครับ
<laughs> แล้วก็จะมีทางของถ้าใครชอบลงลงนะ
อ่ามีอาจารย์บอล
ชอบเป็นอาจารย์บอลเนี่ย
อาจารย์บอลเป็นพลิกชีวิตนะครับผมตรงนี้
ครับที่พี่ชีวิตโอ้โหนี่จะลงหน้าหน้าทองอะไรเงี้ยนะครับชอบนะครับ
อ่านะครับผม อ่าอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกรุณากดถูกใจช่วย
ครับ
กดติดตามแล้วก็ช่วยแชร์หน่อย
กดติดตามนะ ครับผม
อ่านะครับอย่าลืมนะครับย้ำโม้จริงหรือเปล่าอาจารย์โต้งตะวันลองพิสูจน์เข้าลิงก์ไลน์กลุ่มดู
จะแชร์กันเยอะๆครับ ครับผม
นะครับว่าเฮ้ย เขาจะหาค่ากับข้าวได้จริงไหมหรือหารายได้เสริมให้เราได้จริงไหมลองพิสูจน์กับดูตัวเลขของอาจารย์นะเน้นๆมาเลยวันนี้สี่ตัวเน้นๆนะครับผมโอเคครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
อ่าวันนี้ว่าไงครับ
ก็
ขออวยพรให้หน่อยขออวย
โอ้โหเอาไงดีนะอาจารย์จำอาจารย์
ให้อาจารย์อวย อ้าววันนี้ผมขออวยพรนะครับมาพร้อมกับอาจารย์ตะวันนะครับ
ครับผม
ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขอ่าเฮงๆรวยๆกันทุกคนแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับผมณวันนี้ก็อ่าแล้วก็ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็ก็ก็อะไรอ่ะอยากจะให้ท่านดูแลสุขภาพให้ดีในช่วงโควิดด้วยนะครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็อันนี้ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงด้วยอาจารย์ก็ด้วย
อ่าใช่ฟ้าตกนะครับ
ก็สุขภาพตกก็ช่วยอ่า กันดูสุขภาพร่างกายนะครับแล้วก็
อ่าแล้วก็อ่าแล้วก็มารับโชคกับอาจารย์ตะวันนะลองดูนะครับผมมาครับอันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
อะไร ครับ ครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีอ่าสวัสดีครับผม